안 녕 สวัสดีครับชัวครับ
안 녕 지용ครับ
เป็นคนเกาหลีครับวันนี้ เท่าไหร่ครับ
วันนี้นะฮะเราก็คือจะพาทุกคนมาเรียนร้อยพวงมาลัยกัน
รอยพวงมาลัย
พวงมาลัย
พวงมาลัยรู้จักไหม
ไม่รู้จัก
ไม่รู้อะไรนะชื่ออะไรนะ
พวงมาลัย
พวงมาลัยก็อะไรนะพวงมาลัยก็อะไรไม่เคยเห็นไม่เคยดูไม่เคยกินไม่รู้
พวงมาลัย งั้นเดี๋ยวเราไปดูกันว่าพวงมาลัยเนี่ยมันคืออะไรก่อนอื่นไปเปลี่ยนชุดกันก่อน ชุดไทยเปลี่ยนชุดไทย
อ่ะชุดไทย
อ๋อ
อ๋อต้องเปลี่ยนเสื้อตัว
เรียกว่าโจงกระเบน
โจกราเป็นโอเคโอเคโอเค일단เปลี่ยนก่อนครับ
เอาเข้ามานี้ก่อน
โอเค let's go โอเคต่อไปทำอะไรครับอะไรนะชื่ออะไรนะ
พวงมาลัย
พวงมาลัย
พวกปลาย
พวงปะพวงมาลัย
พวงมาลัย
พวงมาลัยอะไรมามา โอเคครูพวงมาลัยมาเย้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณชูคุณชัวพรมาอ๋ออะไรนะ
พี่ ชื่อพวงมาลัยค่ะ
เชื่อพรมาลัยอันนี้ก็โปรอะไรนะ
พวงมาลัย
พวงมาลัย ทำยังไงนะครับ
เราต้องมารู้อุปกรณ์ก่อนค่ะ อันดับแรกคือมะลิ
มาลี
มะลิ
อันนี้มาลี
อันนี้ดอกรักค่ะ
ดอกนะครับ
ดอกรัก
ดอกลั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 ก
อันนี้ดอกกุหลาบค่ะ
อันนี้ก็ โรจริงก็
อันนี้ดอกดาวเรืองค่ะ
ดาวเลยยัง
อันนี้คือเข็มร้อยมาลัย
เลยไม่ลายโอ้ใหญ่มาก
อันนี้คือด้ายค่ะ เอาไว้ร้อยเชือก
อันนี้กินได้อ่าน
ไม่ได้ เราจะทำฐานละ5ดอก
ห้าดอก
มาเริ่มฐานแรกกันเลยดีกว่า ตรงนี้ ระวังมือด้วยนะ
ค่ะ
แล้วก็ลูดลงมา ก็ลูดลงมา
โอ้เก่งมาก
อะไรก็ ใส่ลงไปนี้ สลับ
สลับวงเก่ง
เก่งเก่ง
โอ้ไม่เหมือนเนาะ
เหมือน
เหมือน สวยดีอันนี้ ยูทูบเบอร์สไตล์
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ไม่ใช่ ไม่สวย ไม่สวย
สวย
สวยเนาะ
ใช่ สวยหมดเลย แล้วก็ฐานที่2เหมือนกัน 5 อันเหมือนกัน
이건ทำกี่ชั่วโมง วันนี้ shooting กี่ชั่วโมงพี่อันนี้กี่ชั่วโมงเนี่ย이거 지금ตอนนี้이거พี่กลับไปไม่ได้นะทุกคนก็ถ้าทำอันนี้อ่ะคิดดีๆดีกว่าเนาะใช่ปะ เพราะว่าอันนี้ก็เฮงๆเนาะเข้าใจไหมคิดดีๆคิดดีๆเนาะคิดดีๆเฮงๆอ๋อเข้าใจเนาะ
เข้าใจเข้าใจ ไม่สวย
ไม่สวย
อุ้ยสวย
ไม่สวยพี่ไม่โกหกอ่ะ ไม่สวยก็ไม่สวยคิดดีๆคิดดีๆเนาะฮะคิดดีๆ ถ้าเกาหลี이거ไทยสไตล์ใช่ไหมเฮงเฮงเฮงก็ lucky ใช่ไหมเกาหลียังไงใช้ตังค์เนาะใช้ตังค์ ใช้ตังค์ดีคนเกาหลีชอบก็ตังค์อ่ะโอ้ thank you อำโชคดีมากๆมีความสุขมากๆเนี่ย10,000 วอนเนี่ย10,000 วอนใช่ไหมมีเค้กใช่ปะ แม่งมันมีความสุขมากๆเนี่ย ครูทำเองก็ให้พ่อแม่เนาะก็ทุกคนเหมือนกันทำเองแล้วก็ให้แม่พ่อแม่ใช่ไหมซื้อซื้อ อันนี้เท่าไหร่ครับถ้าขาย
ให้ทาย
ทำอันนี้ก็3 ชั่วโมงก็1 ชั่วโมง100 300 200
80 บาท
จริงเหรอ ทำอันนี้ก็3 ชั่วโมงก็80เนาะ
แต่ว่าถ้าพวงใหญ่กว่านี้แล้วแบบว่าลายยาตายเยอะกว่านี้สามารถขายได้พวงหนึ่งเกือบพันเลย
อันนี้ไม่สวย
ธุรกิจ
no ไม่ใช่ อันนี้โอ้ กลัวมาก กลัวนี่ก็แห้งๆไม่ได้
แล้วเราไปไหว้พระพระที่วัดเราไหว้ยังไง
วัดเหรอ
ใช่
ก็ใช้เงิน
มันเกาหลีชอบ ทำไมไม่ได้จริงจริงใช่ไหมเพราะว่ามีอันนี้อ่ะอ๋อถ้าอย่างนั้นนะ
ก็คือเอาเงินให้พระเลย
이거 뭐지 이거อันนี้ใช่ไหมก็เขียนที่นี่ใช่ไหมเขียนแล้วก็อันนี้10,000 วอน300แล้วก็ตัวถ้าอันนี้ยังไง ถ้านี่ อันนี้300 <laughs> นี่ สวย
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 เอ๊ะ
ดีไซน์เร็วๆอันนี้ก็ดีกว่าเนาะ
ไม่ได้
โอ้โหไว
ขี้เกียจ
No จบแล้วค่ะ จบแล้ว
ว่า
ทำไมไม่ไวไม่ได้หรอเฮ้ย
อันนี้สวยไหมคะ
สวยแต่ว่า กลับมาเมื่อไหร่ เร็วแล้ว
อันนี้เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วครับใช่ครับเสร็จแล้ว
ถ้าเสร็จแล้วเราจะร้อยเชือกลงไปด้าน
อันนี้เหมือนกันใช่ไหม Thailand Korea เหมือนกันเนาะ 안 보여. 그게 아니라 ちょっと待ってください 이거ใหญ่มากๆอันนี้เล็กมากๆไปไม่ได้ จริงๆ พี่빨리 해봐. 빨리ช่วยหน่อยพี่ 이야 ไปเร็วๆทำอันนี้ ก็ คิดดีๆดีกว่า important important ภาษาไทยอะไรอะสำคัญก็คิด inside เราก็พูดดีๆเนี่ยดีกว่า
สำคัญที่ความคิดของเรา
แล้วก็ ใส่300ด้วยกันก็แห้งกว่า
อันนี้ถ้าไปขายขายได้อันละกี่บาท
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
เป็นหมื่น
แป๊บ no แป๊บหนึ่ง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 วันคิดก่อน
เอาแบบนึง
โอ้ เหนื่อยเนาะ คิดดีๆคิดดีๆไม่เหนื่อย
อุ้ย
สวยสวย
สวยค่ะ
สวย
พี่วอจะผูกแล้วเหรอนะ
ว้าสวยเนาะ
ได้แล้ว
ไม่เหมือนดีไซน์ไม่เหมือน แป๊บหนึ่ง
เออ
limited design เหรอพี่วอน
ใช่ตอนนี้วันคิด มีดีไซน์นะ
อันนี้พอแล้วใช่ไหมคะ
ยังครับ
เออจะทำอันนี้พอแล้วใช่ไหม
ครับผม
เราจะมาผูกกันผูก
อ่าโอเค
อันนี้แกะเลยค่ะอันนี้อย่าเป็นอันนี้คืออุบะค่ะ
อุปะ
เอาไว้ร้อยพวงกับอันนี้
อ่า กัน
รอเพื่อนไหมคะ
อืม
รอเพื่อนไหมรอ
อ่า no no ไม่รอครับไม่เป็นไรครับผมไปก่อนดีกว่าครับผมถ้าจบก็กลับบ้านเนาะ
ไม่รอ
โนโจ
ง่ายไหม
ง่ายไหม ง่าย
ทำไม
สวยสวย ไม่สวยใช่ไหมสวยไม่สวยไม่สวย โอเค give me ช่วยหน่อยนะ จ้าฟังดีๆนะอันนี้ นี่ ที่นี่ใช่ไหมไปนี่ภาษาไทยแล้ว
สอด
สอนสอน สอนนะ โอ้ เก่งมาก คุณครับ 못하겠다. ทำอะไรอยู่ทำอะไร
ปานีบ
ทำตังได้เหรอ이거 뺏이 빠진데 지금กี่ชั่วโมง인데 지금 아유 진짜 못 살아 진짜.
ใช่ไหม
ใช่ <laughs> คนไทยก็ไม่โกรธใช่ไหมเกาหลีอ่ะทุกวันโกรธมากๆ <laughs> ร้อนโกรธรถติดมากๆโกรธผมคิดว่าวันตกใจมากๆคนไทยไม่โกรธจริงๆอันนี้มันโกหกอ่ะถ้ารถติดมากๆชิวๆสบายๆอ๋อ
สวยนะ
สวยเนาะ
ไม่เหมือนใครและไม่มีใครเหมือน
อืม
พี่บอลคะ
อืม
ชอบดอกไม้อะไรที่สุดในนี้
ที่สุดอันนี้
อ๋อ
ก็อีก
ดาวเรือง
ใช่이거ถ้าใช้นิดหน่อยก็ใหญ่อันนี้ไม่ชอบ
พี่โยล่ะ
ไม่ชอบ
ไหนดอกไหน
มาลี
มาลี
ทำไมถึงชอบมะลิ
ทำไมถึงชอบ
ทำไมเว่
향기가 좋아
อ่าหอม
เอาปลูกเป็นกระถางไว้ในห้องเอาไหมดอกมะลิ
อ๋ออันนี้เหรอห้องน้ำเหรอ
นอน
ห้องนอน자는 데다
ห้องน้ำ
아니야ห้องนอน자는 방อันนี้กินได้ใช่ไหมใช่
ได้
แต่คนสมัยก่อนเขาเอามะลิไปลอยในน้ำ
อ๋อ
แล้วน้ำจะมีกลิ่นหอม
아 잠깐만 아니 자스민?
Yeah, jasmine.
아니 자스민 이게 자스민이야 กินได้
ใช่แต่ยาเดี๋ยวนี้มันมียา
เคมีอ่ะอะไรวะ
chemical fertilizer to kill the insect
ใช่ใช่
กินเข้าไปหรือยัง
อ๋อ
Have you eat it?
No. ไม่เคยเห็นไม่เคยดูไม่เคยกินไม่รู้
ทำอันนี้
อืม
สามอัน
สามันทำไมสามันอ่ะแหงแหงเหรอก็ดึงก็ได้เนาะอันนี้เคยทำแล้วไหมครับพี่เคยทำแล้วไหมทำแล้วเคยทำแล้วจริงเหรอ지금สี่คนไม่ทำไม่เคยทำสองคนซื้อ
ถ้า professional นะอันเนี้ยเขา110 นาที
10 นาที
ใช่
ครูโอ้10 นาที10 นาที지금ครูตกใจมากๆเลย10 นาทีอ๋อ10 นาที
ไม่โอเค
พี่วอน
วันคิดว่าอันนี้ก็ไส้กรอกอีสานสไตล์ไส้กรอกอีสานสไตล์
เย้
จ้าทุกคน yeah professional
ก็ได้พี่โอ
YouTube สไตล์
วันก็เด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 ที่วันมีเวลาเยอะมากๆแล้วก็มีความสุขมากๆโชคดีมากๆสไตล์เดเดเด สวยเนาะเอาไหมเอาไหม
สรุปขายเท่าไหร่
อันนี้1 2 3 4 5 6 7ก็700ครับ700
โอเคหลังจากที่ทุกคนเรียนร้อยมาลัยเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะเอาพวงมาลัยที่ทุกคนร้อยเนี่ยไปให้ประชาชนมาโหวตกันนะครับว่าเขาชอบพวงมาลัยพวงไหนที่สุด นะแล้วเดี๋ยวมาลุ้นคะแนนกันว่าใครจะเป็นผู้ชนะใน EP นี้
ครับวันนี้ก็ช่วยอันนี้ขอบคุณนะครับ ทำเก่งเนาะวันนี้เราคิดว่าวันคิดว่ามี ความสุขมากๆสนุกสนุกนะมีความสุขมากๆรู้สึกอะไรบ้างวันนี้
วันนี้สนุกมาก
อ๋อ สนุก
สนุกมาก
อ๋อวันนี้
แล้วก็
แล้วก็
เหนื่อยมาก
เหนื่อยมากเหนื่อยมากโอเคทุกคนก็อย่าลืมกดติดตามและ subscribe ให้ด้วยนะครับบ๊ายบาย <laughs> กลับบ้านกลับบ้าน
ชอบทั้งสองคนเลยค่ะ ของพี่วอนก็สวย ของพี่ยงก็สวยค่ะ
ชอบอันนี้มากค่ะ เพราะว่ามันไม่เหมือนใคร แต่ว่าไม่รู้จะเอาไปทำอะไรไม่กล้าเอาไว้พระเลยค่ะ
ชอบพวงนี้ครับผมเพราะว่าเขาสลับสีสวยมากเลย แล้วก็แบบว่าชายสวยนะ แต่ชายยาวแบบใหญ่กว่าพวงมาลัยอีกอะ
ผมชอบพวงนี้ครับของพี่วอนมันแปลกประหลาดดี
เดี๋ยวเราจะมาสรุปผลโหวตกันนะครับ ทุกคนชอบพวงมาลัยของใครที่สุด
ทุกคนชอบพวงมาลัยของใครที่สุดใครนะใครนะ ใครนะใครนะ นี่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 ตึ้ง เย้ วอนเนาะ เย้สวยสวยก็ใหญ่ใหญ่เนาะใช่ไหมผมคิดว่าอันนี้ก็ดีกว่าใช่ไหมใช่ครับโอเค thank you ทุกคน ไป โอเควันนี้ ทำแล้วครับ
เป็นยังไงบ้างครับ
เป็นยังไง
ยากไหม
วันนี้ก็ สนุกมาก ถ้าวันทำเองก็ รู้สึกว่าก็ดีมากก็มีความสุข ไม่เบื่อครับ
เรายงนะครับ
สนุกสนุกมาก
อ๋อครับ
ครับก็สนุกเนาะ
ไอ้ที่ทำเนี่ยสามารถเอาไปทำขายได้ปะ
ครับครับครับ
ขายได้เหรอ
ขายได้ขายได้แล้วก็ขายได้ก็นู้20 บาท
เดี๋ยวเอาไว้ไปขายนะเดี๋ยวไปลองขาย
ครับครับ
วันนี้มีซองมาให้นะครับ
โอ้เย้ มาตั้งมาตั้งมาตั้ง นี่นะติ๊งโอเคขอบคุณนะครับ
ครับ
อย่าลืมกดติดตามและ subscribe ให้ด้วยนะครับ
ครับฝากด้วยนะครับบ๊ายบายครับ
อันยอง กลับบ้าน